คุณสมบัติของเพื่อนแท้ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นคนรักเพื่อนเวลาเห็นเพื่อนได้ดีก็ดีใจด้วยเห็นเพื่อนทุกข์ก็ทุกข์ด้วยหรือช่วยเหลือ ข้อหนึ่งนะครับ ดีใจนะคำว่ารักเพื่อนนี่ก็โอเคอยู่แล้วแหละ เห็นเพื่อนได้ดีดีใจ เห็นเพื่อนทุกข์ เราก็ต้องปลอบใจหรือพยายามช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่า เพื่อนสอบได้ที่หนึ่ง มันลอกเพื่อนแล้วมันลอกสมุดมันถึงได้ที่หนึ่งนะอิจฉาเขาเงี้ยไม่เข้าข่ายเพื่อนแท้ เวลาเพื่อนตกทุกข์ได้ยากถูกครูตีปาบเข้าไปหนึ่งทีสมน้ำหน้ามัน เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่เพื่อนแท้แล้วก็ต้องถามว่าเป็นไงเจ็บไหมล่ะ ฮะ อ่าโอเคเราเราผิดเราก็ยอมรับผิดเราแก้ตัวใหม่นะไม่ใช่เพื่อนนั่งเศร้าอยู่ไปทำมือใส่เพื่อนอาจารย์ติงหน่อยอาจารย์ติงหน่อยนะเพื่อนนะ เกิด ตบกันอีกเพราะอะไรเพราะว่า ไปไปสมน้ำหน้าเขาเนี่ยเพื่อนแท้ต้องคือดีข้อสำคัญคือดีใจต้องเป็นไงเขาได้ดีต้องดีใจเขาด้วยโอ้โหเธอเก่งเยี่ยมนะ ชื่ออะไรนะ เธอชื่ออะไร บูน ชื่อเยอะไม่ค่อยมีนะ ว่างๆเธอไปเดินที่วัดเดี๋ยวหาชื่อเพราะๆนะ เอาที่วัดชื่อเพราะเยอะนะตามข้างกำแพงอ่ะ อ่าต่อไปข้อสอง ไม่เอาเปรียบแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว เธอ วันนี้วันเกิดเรานะ Happy birthday to you เพื่อนซื้อของขวัญในเพียบเลยพอวันเกิดเพื่อนเราไม่มาโรงเรียน <laughs> นะวันเกิดเพื่อนเพื่อนพาไปหมูกระทะเต็มร้านเลยเอ้ยสนุกสนานพอวันเกิดตัวเองเราป่วยอ่าปีนี้อ่ะป่วยป่วยป่วยอ่าพอปีหน้า ไปไหนอีกนะ ไม่สบาย วันเกิดเพื่อนนี่สบายโอ้โหสบายสนุกสนานพอวันเกิดตัวเองบ้างเราป่วยนะ ของขวัญเพียบแต่เวลาเวลาวันเกิดเพื่อนไม่เคยให้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะเอาเปรียบเขานะ นะฮะ หรือเพศยังไงอีก ยืมข้าวของคนอื่นนี่ยืมดีจังนะยืมนั่นยืมนี่แต่เวลาเขายืมตัวเองไม่ให้ยืมอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนี่ไม่ใช่เพื่อนแท้ ต่อไปข้อที่สาม มีจิตเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีกรุณาปานีอ่ะ อ่านผิดไปเลย มีจิตเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี แต่บางคนที่สอนรู้สอนเห็นนะไม่ใช่โอบอ้อมอารีนะ เห็นเพื่อนถูกตีมันโดนไปกี่ทีวะ ไปดูที่หน้าห้องปกครองสิเป็นยังไงโดนนะก็ห้องปกครองอย่างนี้เป็นต้น อ่า เนี่ยเรารอเธอนะนี่เราไม่ขึ้นไปเรียนวิชาสังคมเลยเรารอเธอเป็นยังไงโดนกี่ทีล่ะเออนะ เรานี่เป็นต้น ข้อสี่ ชักนำในเพื่อนผิดอู้เธอ เทคเปิดใหม่มันอย่างนี้เธอ ดนตรีมันเจ๋วมากเลย ไม่ต้องเต้นนั่งโซฟามันเด้งเองดึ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 งเลยนะอะไรนี้เป็นต้นนะไปกันไหมเย็นนี้ ชวนเพื่อนไปทางที่เสียหรือบางทีเนี่ยเอานี่เธอนี่ น้ำน้ำนี่สีฟ้านี่นะกินแล้วไม่เมาเลยเดินหัวทิ่มแถๆๆๆเฮ้ยหลอกลองดู นะ ชักชวนในสิ่งที่ผิดนะยาเสพติดนี่ผอมๆเนี่ยเธอนี่เสพยาแป๊บเดียวนี่รู้สึกเลยอะไรเงี้ยชวนในสิ่งที่เสพติด สมมติสมมติ สมมติ เธอก็จะจริงจังกับชีวิตมากดิก็ยังสมมุติ เขาบอกว่าเสพยาเสพติดตาขึงใส่ครูเลยสมมุติ นะเพราะนั้นคนที่ชักจูงในสิ่งที่เสียนี่แสดงว่า ไม่ใช่เพื่อนแท้ข้อต่อไปข้อที่ห้า ไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น นะ มีไหม โดยเฉพาะโอ้เธอนี่นะโอ้เธอเนี่ยเริ่มเลยนินทาชอบจัง เธอว่าผู้หญิงกับผู้ชายคนไหนนินทามากกว่ากัน อ่า แต่ถ้านินทาจริงถ้าว่าผู้หญิงนะเยอะ นะฮะผู้หญิงเนี่ยชอบนินทานะผู้หญิงอ่ะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าพอๆกันนั่นแหละฮะ แต่ผู้ชายไม่จุกจิกผู้หญิงเนี่ยจุกจิก ผู้หญิงเขาเก็บเขาเก็บภาพละเอียดมากเลยนะ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความละเอียดอ่อน สามารถเธอไม่เชื่อเคยดูนะสมมติไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาเล่ากันฟังเนี่ยผู้ชายสู้ไม่ได้นะให้เก็บภาพโดยไม่ต้องมีภาพประกอบมาบรรยายนี่นะตั้งแต่ก้าวแรกขึ้นบนรถยนต์เลย นั่งกับใคร คุยอะไรกันตอนเที่ยงกินข้าวกับอะไร เข้าห้องน้ำกี่นาที แต่ผู้ชายเนี่ยโอ้ไปเที่ยวนั้นเหรอโอ้สนุกมากเลยไปดูวัดนะอ่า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 จบอ่า ผู้หญิงนี่บรรยายต้องหลับตานึกภาพเลยก้าวขาขวาขึ้นบนรถพร้อมกับเขาซ้ายตามขึ้นไป <laughs> ละเอียดมากผู้หญิงนะฮะละเอียดจริงๆยอมรับ บางคนยิ่งร้ายหนักเธอ ไอ้คนนั้นนะเธอ มันทาแป้งนะโอ้โหขาวจั่วเลยหน้าเหมือน หน้าเหมือนปลาบูชนสันเขื่อน เออ เออ นะใช่ไหมเธอรู้จักปลาบูไหม ปลาบูรู้จักไหม เธอว่าหน้าเป็นยังไง หน้ามันงองอแล้วคิดภาพ ลอยน้ำไปชนสันเขื่อนเข้าไปอีก <laughs> นะหน้ามันจะผู้ผู้ขนาดไหนคิดดูเอา นินทากันนินทากันตาหน้าขาวหน้ายังกับปลาบูชนสันเขื่อนโอ้โห ดีนะไม่ถูกย่างต่างหาก ข้อห้า ข้อหก อิจฉาริษยา ผูกพยาบาท เย็นนี้แค้นต้องชำระ ชาตินี้ไม่ว่าขอชำระชาติหน้าก็ยังดีโอ้โหมันเล่นเป็นชาติเลย นะฮะ อาฆาตแค้นมาก บางคนไม่อาฆาตนะ แนะนำ อิจฉาริษยาผูกพยาบาทข้อเจ็ด มีความซื่อสัตย์สุจริต กตัญญูรู้คุณคน ชาติใดที่สอนความเรื่องกตัญญู มากที่สุดในโลก ชนชาติไหน อ่าเขาบอกเกาหลีอ่าไอ้ จีน ไทย สิงคโปร์พม่าอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมัน เธอดูภาพยนตร์ จีนนะ เธอดูโฆษณาสิ เธอดูโฆษณาเป็นหลัก เธอจะได้ที่อาแปะที่ขึ้นไปบนเขาทุกวันถือปิ่นโตขึ้นไปอ่ะ เออ เขาโฆษณาไหมลงอะไรนะ ต้องทำยังไง ต้องเอาซอขึ้นไปสีทุกวันใช่ไหม กี่กิโลนะวันหนึ่งอ่ะ นะแล้วก็ศพคนจีนนี่เวลาฝังแล้วห้ามไปรบกวนห้ามขุดขึ้นมาเห็นไหมกตัญญูใช่ไหม ทุกปีต้องไปเซ่นไหว้เห็นไหม แค้นต้องชำระเนี่ยคนจีนนี่สอนเรื่องการแค้นมากถ้าวงตระกูลเสียหายคนกตัญญูนี่ห้ามมาแตะอะไรไหมเนี่ยคนจีนเขาถือมากเรื่องความซื่อสัตย์กตัญญู นะฮะเขาถือจริงนะ คนไทยก็มีบ้างเล็กน้อย เพราะนั้นเขาบอกว่าในภาพเราเราดูสังคมนะเขาบอกว่าให้ดูจากภาพยนตร์ คนไทยถ้าเป็นหนังที่มันสะใจถูกต้องทำยอดสูงสุดในดูฮัทถือว่า คนไหนที่มีบทบาททำให้เรตติ้งสูงที่สุด ตัวร้ายเฮ้ยดิตัวร้ายถ้ามันร้ายสะใจเนี่ยโอ้โหสุดสุด สุดสุดๆนางเอกก็ต้องเป็นคนที่ทนทุกข์ทรมานที่สุด นะถูกตบถูกตีถูกจิกโอ้โหน่าสงสาร นะนี่คือหนังไทย จริงหรือเปล่า ถ้าตัวร้ายแสดงดีโอ้โหหนังเรื่องนั้นดีมากเนี่ย มันสะท้อนถึงสังคมไง นะฮะสังคม อ่าต่อไปข้อที่แปดนอกเรื่องไปเยอะนะครับ ไม่ถือตัว เหยียดหยามคนอื่น เดินไปกับเพื่อน เห็นเขาใส่เสื้อขาด เสื้อขาด เห็นเขาเตงกินในร้านอาหารเขา เตงกินร้านอาหารหรูหรานะฮะเห็นเขากินพิซซ่าเตงกินข้าวห่อหมก ฮะพูดกลับกันเหรอ ดูถูกเหยียดหยามเขาไม่ได้นะฮะ เห็นเพื่อนใส่กางเกงขาดมาเนี่ยใส่กระโปรงขาด แล้วเวลาพวกเธอใส่กับเสื้อผ้าขาดไม่เห็นพูดอ่ะ ขาดดิมันขาดทุนนะ เสื้อสายเดียวอย่างเงี้ยสองสายเข้ามาขาดตรงเอวเป็นโบอย่างเงี้ยขาดทุนเยอะแยะทำไมไม่ว่าตัวเองใช่ไหม อืม ข้อเก้านี่คนไทยเขานับถือนะ การนอบน้อม ต่อผู้ใหญ่ นะเวลาเข้าไปห้องปกครองเห็นไหมครูนั่งบนเก้าอี้ปั๊บนักเรียนนั่งพับเพียบล้อมครูน่ารัก <laughs> เออ มีใครไหมเดินเข้ามาหาครูเสร็จแล้วเท้าบนโต๊ะ ครูมีอะไรเหรอคะ <laughs> มีอะไรป่ะที่เป็นล้อมห้องห้าสามทับหนึ่งอะมีอะไรป่ะ ไม่มีเห็นไหมฮะนั่งพับเพียบพับเพียบนั่งเงียบดีมากเลยนะนี่คือเด็กเงินบังนะไม่กระดุกกระดิกเลย นะฮะน่ารัก นะ ครูก็น่ารัก ต่อไปข้อสิบ ประเภทนี้จะไม่คือเพื่อนแท้นะประเภทซามูไรอ่ะ รู้อยากไว้ซามูไรอ่ะ ยืมเงินแล้วชักดาบอ่ะจะไม่ใช่เพื่อนแท้ นะยืมเงินน่ะเผลอไม่ได้ยืมลูกเดียวแล้วไม่เคยใช้สักทีอันนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนแท้แล้วเนี่ย มีไหมมีไหม เธอจะพูดดังชี้เลยอย่าพูดดังอย่าพูดดัง <laughs> ยืมเงินไม่ค่อยใช้อ่ะมีไหม มีเหรอ โอ้โห เดี๋ยวบอกครูนะไม่ต้องกระซิบนะ พูดออกไม่ ถ่ายทอดออกอากาศ มีนะฮะพวกนี้เธอถือว่าไม่เพื่อนไม่แท้นะ ยืมแล้วชักดาบอย่าไปคบ ชักไปเรื่อยๆเลยพวกเนี้ย เพอๆชักตัวเองเลย ชักดิ้นชักงอ สิบเอ็ด หูเบา ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ตุ้มหูนะหูเบา ตุ้มหูตัวนี้ไม่ต้องใส่คำว่าหูเบาเขาพูดอะไรเชื่อหมด นะฮะ เนี่ย ครูเห็นจุฑามาศนะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์กับผู้ชายนะ ขึ้นไปบนเขาเรดาร์ เสร็จแล้ว <laughs> กลับไปแต่เช้ากลับลงมานะพอกลับลงมาอีกคนหนึ่งมาได้ยินเสร็จพูดต่ออีกอู้เธอฉันเห็นจุฑามาศนะไปกับผู้ชายซ้อนมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะลงมาเสื้อลุ่งลิ่งอ่าเพิ่มเติมเข้าไป อ่าเพิ่มเติมเข้าไปหนึ่งอย่างละอีกคนต่อมาพูดต่อไปอีกพูดต่อเธอจะไปบอกใครนะจุฑามาศไปกับผู้ชายขึ้นไปเขาเรดาร์ลงมาเสื้อผ้าลุ่งลิ่งเอาเสือลงมาด้วยเอาอีกอ่า เนี่ยปากคน ปากคน มีอีกคนมาเธอไปบอกใครฟังนะไปพูดต่ออีกนี่เธอขึ้นไปกับผู้ชายนะนะขึ้นไปเสร็จลงมาเสื้อผ้าลุ่งลิ่งมีเสือลงมากลับมาสี่ทุ่มอ้าวเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มขึ้นไปอีก นะเนี่ยพอพูดต่อไปต่อมาซวยเลยเห็นไหม คนไปคนมาเนี่ยเขาเรียกว่าการสื่อความหมายบางทีพูดให้คนอื่นเขาเสียหายเนี่ย แล้วคนนี่ชอบนะ เธอบอกเรามาเราไม่บอกใครหรอกบอกเลย เอาจริงหรือเปล่า นะ บางคนบอกว่าเราไม่อยากพูดเลยเธออ่ะไม่อยากพูดไม่อยากพูดเออพูดก็พูดพูดอ่ะดูสิเนี่ยบางคนบอกว่าไม่อยากพูดเลยนะเราไม่พูดหรอกเพราะมันเสียหายเพื่อนอ่ะถ้าเธอไม่อยากพูดเธอก็อย่าพูดเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดก็พูด แสดงว่าอยากรู้ใช่ไหมแต่ฟอร์มแต่ฟอร์มอยากพูดเนี่ยพวกนี้เนี่ยพูดแล้วเขาเสียหายเนี่ย มันสนุกนะ ใช่ไหม คุยเรื่องคนอื่นเนี่ยมันมัน แต่ใครคุยเรื่องเองโกรธแปลกนะ คนอื่นรู้เรื่องหมดแต่เรื่องตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะนั้นการนินทาเนี่ยนะคนไหนชอบนินทาเพื่อนเนี่ยเธอจงคิดว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเอาเธอไปนินทา อ๋อจริงเปล่า เขาจะนินทาคนอื่นนะทำไมเขานินทาเราไม่ได้อะเพราะนั้นเรานินทาเขาก่อนเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นต่อไปข้อสิบสอง พวกโอ้อวด อ่าไปกับเรามาวันนี้เรามีเงินอยู่เจ็ดสิบล้าน ไปไปกินข้าวอ่าไปกินข้าวขนมจีนกับเราก๋วยเตี๋ยวห้าบาท นะ มาแล้วเนี่ยเนี่ยเรามาโรงเรียนเนี่ยนะเรามาด้วย เอฟ สิบหก นะเนี่ย มาเครื่องบิน ฮะ ฮะ ไม่ใช่พอปอดคน ต้องจับแฮนด์กับสำล้ออีก นะ เออ บ้านเราอยู่หมู่บ้านไหนอ๋อเราอยู่บ้านน่ะเออหมู่บ้านทาง อ่าโรงฆ่าสัตว์น่ะซื้อเท่าไหร่ เจ็ดสิบล้าน พอเพื่อนกลับ กลับมาแล้วเหรอไปขึ้นสำล้อกลับบ้าน เนี่ยเห็นไหมชอบโอ้อวดแล้วก็ดูถูกคนอื่นอวดมั่งอวดมีอวดฉลาดแต่ไม่อยากอวดโง่นะ คนเรานี่อวดทุกอย่างมีใครไหมเอ้ยเราโง่จริงๆเลยวันนี้นะ นะ ไม่ค่อยโอ้อวดนะ ส่วนมากจะอวดเรื่องอะไรฐานะใช่ไหม ฐานะอวดว่าตัวเองมี นะอวดฉลาดมีไหม มี ต่อไปข้อสิบสาม ประเภทชอบยุ เนี่ยข้อนี้สำคัญนะ ยุแยงส่อเสียด ปากไม่อยู่สุขพูดภาษาบ้านเราอ่ะชอบยุเอาเลยเธอมันว่าเธอวันนี้เธอลุยมันเลยนะ มันว่าเธอผอมมันพูดเธอ มันพูดชดเดินมาเนี่ยเขาว่าเธอแห้งนะเธอตบมันเลยนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ตอนนี้เป็นต้นเนี่ยเดินมาเนี่ยส่องกระจกนี่เธอรู้ไหมมันธรรมชดเธอนะส่องกระจกในชั่วโมงยังส่องกระจกเลยเนี่ยนะมันทำประชดเธออะไรเงี้ยเห็นไหมนินทาเสร็จแล้วก็ให้ร้าย นะมันชอบล้อเธอเวลาเดินผ่านนะเธอเดินผ่านเธอไม่ได้มันจะทำอย่างเงี้ยนี่ <laughs> ยุยุ ยุ ยุชอบทำประชด ฮะ เนี่ย นะ ต่อไปเธอรู้ไหมว่า คนไหนนะที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวเนี่ย เพื่อนในรุ่นเนี่ยจำแม่นที่สุด เอาจริงๆนะ จะจำแม่นอ๋อคนอื่นถ้าไม่มีเอกลักษณ์นะเพื่อนจำไม่ค่อยได้ เจอกันอีกยี่สิบปีเจอกันนะเธอจำได้ไหมคนที่เขา ที่เขาไอ้ตาเอียงข้างนึงอ่ะ อ่าอ๋อคนนั้นเห็นไหมจำแม่น อ่าเห็นไหมจริงเปล่า จำแม่นคนไหนอะคนที่ชอบทาหน้าขาวๆใส่ทรงผมไอ้ม้าแข่งอะ อะไรเป็นต้นจำแม่นเลย คนไหนนะม้าแข่งเป็นไงอ๋อคนที่ทำฟันอย่างเงี้ยอ่านะ ต่อไปข้อสิบสี่ เพื่อน คนคนไหนที่พาเพื่อนไปชอบไปหาเรื่องเนี่ยนี่แสดงว่าไม่ใช่เพื่อนแท้ป่ะเย็นนี้เราไปลุย นะไปลุย ต่อไป ข้อสิบห้า